สวัสดีค่ะก็อยู่กับเกม The Sims สี่ นะคะ และ Channel Dreammz เนาะจริงๆ Dream เคยเอ่อรีวิวนะคะ ในส่วนของโซนในแผนที่ เชสท์นัท ริดจ์ นะคะ ทั้ง สาม โซนไปแบบคร่าวๆแล้วนะคะ ใน อี พี ที่ สอง นะคะ อันนั้นเนี่ยจะเป็นการรีวิวระบบปศุสัตว์นะคะ เกี่ยวกับม้าแพะแกะเนี่ยแบบเต็มระบบเลยเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ย Dream จะพามาดูรายละเอียดนะคะในแต่ละโซนเนี่ยให้มันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ ซึ่งโซนในแผนที่ เชสท์นัท ริดจ์ นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม โซนด้วยกันเนาะตั้งแต่หุบเขานักขี่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบจะสังเกตว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะเลยนะคะ มีแต่บ้านเรือนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ่ะ เป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนเป็นพื้นที่โล่งกว้างๆเนี่ยให้ม้ามากินย่งกินหญ้าอะไรได้นะคะ จะเห็นว่าไม่ได้มีกิจกรรมสันทนาการอะไรมากมายเลย เต็มไปด้วยบ้านเรือนนะคะ ส่วนพื้นที่ New Appaloosa นะคะ ก็จะเป็นศูนย์กลางสำหรับกิจกรรมต่างๆนะคะ เพราะเราจะเห็นว่ามีทั้ง The Equestrian นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการเอาม้าเนี่ยมาแข่งหรือว่าดูการแข่งขันม้าก็ได้ก็คืออาคารสีเขียวๆขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ มีสวนสาธารณะด้วยเนาะมีเอ่อบาร์ให้นะคะไนท์คลับก็มีส่วนบ้านเรือนเนี่ยจะมีอยู่สองหลัง หลังนี้เนี่ย เอ็น พี ซี Sienna Grove นะคะ จองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีอีกหลังหนึ่งที่ยังว่างๆอยู่เนาะเป็นบ้านในมุมอบอุ่นนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้สวยนะคะ เพราะว่าวิวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวิวเมืองนะคะ แต่วิวข้างหลังเนี่ยจะเป็นวิวเอ่อภูเขาหินทรายนะคะ ก็จะเหมือนเริ่มจะเข้าสู่แบบวิถีธรรมชาติแล้วนะ ส่วนเมืองสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่เมืองด้วย <laughs> เป็นโซนห้วยห้อม้านะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่เน้นแบบความธรรมชาติเลยนะคะ จะมีพื้นที่อันนี้อะไรอะ่ะ เป็นที่ที่สามารถทำเป็นที่อยู่อาศัยได้นะคะเอ่อแล้วก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลย ห้าสิบคูณห้าสิบ เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ มีเอ่อสำหรับบ้านพักร้อนนะคะบ้านพักตากอากาศ แล้วก็จะมีบ้านของ เอ็น พี ซี อยู่ด้วยนะคะ โซนนี้เนี่ยก็จะแบบธรรมชาติมากๆ คือเหมาะกับการพาม้าเนี่ยเดินเล่นนะคะ มาขี่ชมธรรมชาติต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับเอ่อผจญภัยด้วย แต่ว่าจะเข้าไปในเป็นถ้ำอ่ะนะคะ แล้วก็ซิมเนี่ยก็จะต้องโต้ตอบกับอ่าเขาเรียกว่า pop-up ข้อความที่จะถามสถานการณ์ต่างๆ แล้วให้เราเลือกนะคะ โอเคค่ะ มากันที่โซนแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือหุบเขานักขี่นะคะ ในโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่แบบค่อนข้างชนบทนะ เราจะเห็นว่าเอ่อมีแม่น้ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านของตัวละครเอ่อสกายล่าของเรานะคะ ซึ่งดีมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้านหลังนี้เลยนะ ก็คือเป็นบ้านที่มาจากในตัวแพ็คเสริม Horse Ranch นี้เลยนะคะ มีแค่แบบเติมเอ่อหญ้าแพรรี่นะคะ แล้วก็ทำสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างๆบ้านเนี่ยจะมีเป็นพื้นที่นะคะสำหรับเอาม้ามาฝึกกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ ซึ่งมันจะมีพื้นที่ที่เสริมทักษะในกิจกรรมแบบเทรนม้าเนี่ยกระจายอยู่ทั่ว map เลยนะคะ บ้านไหนที่ไม่ลงพวกของสำหรับการฝึกทักษะเนี่ยก็ให้ไล่เดินดูตาม map ได้นะคะ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นี่แหละนะที่เราเห็นกันไปในตอนต้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าเราสามารถเอาม้ามา เทรนตรงนี้ได้นะคะ กระโดดก็ได้ ฝึกอ้อมถังก็ได้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบเอาม้ามากิน <laughs> ยงกินหญ้าอะไรได้หมดเลยนะคะ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็จะเน้นความเป็นชนบทนะคะ ดีมชอบโซนหุบเขานักขี่ เพราะว่าจะมีลำธารเห็นไหมคะ มีเป็นสะพานไม้ ซึ่งวิวเนี่ยสวยมากเห็นปะ ดูมีความแบบ ชนบทบ้านสวนนะคะ บ้านแบบ ตีนเขาอะไรแบบนี้ ตามแมปนะคะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีพวกอุปกรณ์นะคะสำหรับการเทรนม้าเนี่ยกระจายอยู่ตามแมปเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นพื้นที่เอามีใครมาทำกับข้าวไว้เนี่ย มีคนมาทำเบอร์เกอร์เอาไว้เน่าเสียไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบพื้นที่ที่ซิมสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ นี่ <laughs> มีใครเอาอานมา <laughs> มาวางพาดผึ่งแดดเอาไว้ แล้วก็จะมีเตานะคะที่สามารถมาทำอาหารปิ้งย่างได้เนาะ ซึ่งเตานี้เนี่ยก็มีให้ซื้ออยู่ในโหมดสร้างบ้านของเรานะคะ จะเห็นว่านอกจากภูเขาหินทรายที่อยู่ไกลลิบๆตรงนั้นเนี่ยบริเวณพื้นเนี่ยก็จะมีแบบเป็นกองหินนะคะ เป็นก้อนหินที่เป็นลักษณะหินทรายเล็กๆน้อยๆอยู่เหมือนกันนะ ใกล้ๆกันนะคะจะมีสะพานด้วย <laughs> ซึ่งมองเผินๆในตอนแรกคิดว่าบ้านหรือโกดังอะไรนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้หมาเข้าเนาะ นี่นะคะวิวในโซนนี้คือสวยมากเลย เราจะเห็นว่า อ่ามีนี่ เป็นทางนะคะ แบบลอดใต้ภูเขาอะนะคะ แล้วก็จะมี หินนะคะ สวยงามด้วยธรรมชาติสุดๆไปเลย นี่ก็จะมีรถไฟนะคะ มีทางรถไฟด้วย ตะกี้แอบกระตุกนิดนึง และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ จะเป็นภูเขาหินทรายขนาดใหญ่เลย ซึ่งก็จะอยู่ในโซนห้วยห้อมานั่นแหละนะคะ และนี่ก็คือจุดขายของ New Appaloosa นะคะ หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางของกิจกรรมใน Chestnut Ridge ของเรานะคะ นี่ก็คือ The Equestrian นะคะ เป็นพื้นที่เนี่ยสำหรับแข่งขันนะคะ ซื้อม้าอุปการะฝึกม้าขายม้า แล้วก็เข้าชมการแข่งขันก็ได้นะคะ ซึ่งซิมกับม้าของเราเนี่ยก็จะเข้าไปใน Rabbit Hole นะคะ ดูอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราเข้าสู่การแข่งขันหรือว่าชมการแข่งขันเนี่ย เวลาซูมใกล้ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงแบบเสียงเชียร์ เสียงกรรมการกำลังพูดด้วยนะคะ แต่ก็นั่นแหละอืมมันดูอะไรไม่ได้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนมากนะคะ จะเป็นพื้นที่แบบราบลุ่มเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกอาคารบ้านเรือนอะไรเป็นหย่อมๆเนาะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเหมาะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นแบบ ดูสิ เป็นรถเหมือนเป็นรถคาราวานด้วยนะตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็จะมีรถจอดเอาไว้ก็อาจจะเป็น feel มโนว่าเออคนเขามาชมการแข่งขันม้ากันนะคะ นี่เราจะเห็นว่าข้างหน้านะคะของเอ่อ The Equestrian นะคะ จะเป็น เมืองนะคะ ขนาดย่อมๆเลยทีเดียว ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เขาเคลมว่ามันเป็นศูนย์กลางกิจกรรมเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้านะคะ ประจำเมืองนะ ที่ซิมสามารถเอาสินค้ามาขายหรือว่ามาซื้อของชำตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเมืองตรงนี้เนี่ยตอนกลางคืนก็จะสวยงามมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะเปิดไฟด้วยนะคะ อ่ามีรูปปั้นนะคะ รูปปั้นม้า ตรงนี้ ม้าสามตัว ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเอ่อบาร์นะคะ บาร์ไวน์ในถังไม้โอ๊กเห็นไหม ตัว บ้านเรือนอาคารต่างๆจะปูด้วยอิฐเป็นก้อนเลยนะคะ ที่ถ้าเรามองในมุมสูงนะเราจะเห็นแบบความเป็นอาคารเห็นไหมคะ เออความเป็นแบบชุมชนที่มีกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่บ้านพวกนี้ก็เข้าไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ แล้วก็จะแบบมีพื้นที่ที่ดูสวยงามมากขึ้นแบบมีการตกแต่งนะคะ อ่าดูเป็น เหมือนตำบลอำเภอตัวอบต.อะไรแบบนี้นะคะ หัวเมืองสำคัญสำคัญนี่มีน้ำดื่มด้วยนะคะ ตกแต่งเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ซิมสามารถมาปลูกพืชปลูกผักนะคะได้ แล้วก็นี่อะไรเอ่ย ทำอะไรไม่ได้แต่ ทำทรงเหมือนว่านั่งได้ แต่ดูคลิกอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ตกแต่งสวยงามดีนะคะ ตรงนี้ ข้างๆ Equestrian นะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ เห็นไหมว่าข้างหลังเนี่ยจะมีพื้นที่ให้ซิมสามารถพาม้ามาเอ่อเทรนได้นะคะ แล้วก็มีลูกบอลให้เล่นด้วยนะ ข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือน สำหรับเป็นคอกม้านะคะ เอาม้ามาพักตรงนี้ได้ แล้วก็ มีพื้นที่ นั่งคุยนั่งเล่นกันได้นะคะ ชั้นบนเป็นอะไรเอ่ย อ่ะ ชั้นบนเป็นบาร์ด้วย เป็นบาร์ลับๆนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มเล่นอ่า Rags to Riches นะคะ ดิวรู้สึกว่า <laughs> ไอ้พื้นที่สาธารณะใน New Appaloosa เนี่ยเหมาะมากๆเลยที่แบบว่าซิมจะมาอยู่อาศัยไปชั่วคราวพลางๆก่อนนะ เพราะว่าการอำนวยความสะดวกก็คือครบเลยนะคะ ถ้าจำกันได้นะคะ ต้นคลิปเนี่ยดิมจะบอกว่าใน New Appaloosa นะคะ จะมีบ้านอยู่สองหลังใช่ไหมคะ ซึ่งหลังหนึ่งเนี่ยก็คือหลังนี้แหละบ้านใน มุมขวาบนน่ะนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ เห็นวิวนะคะภูเขาหินทรายของเราแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยจะมีรอยต่อของความแห้งแล้งเนาะความเป็นเมืองเขตร้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สกายล่าของเรานะกับเอ่อคริสซันด้าขี้แตก <laughs> มาขี้หน้าร้านบาร์เนี่ยนะ แล้วเราเก็บขี้ได้ใช่ไหมเนี่ย เก็บก่อนนะคะ คือต้องรับผิดชอบกับสังคมนะคะ โอเค เรามารับผิดชอบกับสังคมแล้วเก็บอึแล้วนะคะ นี่ก็คือบาร์ไวน์ในถังไม้โอ๊กนะคะ จะเป็นบาร์ที่ตกแต่งประมาณนี้ เป็นพื้นที่ให้คนมา enjoy นะคะ entertain กัน มาพบปะพูดคุยกันนะคะ ภายในร้านก็จะนี่ เป็นโซนที่เราสามารถมานั่งเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้นะคะ มีตกแต่งแบบเห็นปะ เขาขายความเป็นบาร์ไวน์จริงๆ มีไวน์โชว์ด้วยถังวงถังไวน์อะไรต่างๆนะคะ หน้าร้านเนี่ยก็จะมีนี่ลังไวน์โชว์ตั้งแต่หน้าร้านเลย แล้วก็มีโต๊ะมีของตกแต่งอะไรประมาณหนึ่งนะคะ ข้างๆกันนี่ก็จะเป็นโอ้ถังไวน์ อันนี้ที่นั่งค่อนข้าง private เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อไม่สิ <laughs> มีมีอีกโต๊ะหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ นี่เป็นบริเวณโซนบาร์นะคะ โซนที่เราสามารถมาสั่งเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรได้ ก็บรรยากาศดีนะคะ บาร์นี้ดูโอเคเลย มีชั้นบนด้วย ชั้นบนจะเป็นพื้นที่แบบเหมือนชั้นลอยอะนะคะเนี่ย มีโต๊ะมีอะไรให้แขกมานั่ง มาดุมาดื่มมาอะไรได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะเดี๋ยวลองให้ซิมมาสั่งเครื่องดื่มดูนะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องสั่งไวน์อยู่แล้ว
Zombie.
มีไวน์อะไรบ้างนะคะ นี่ Soft Shadow Avonalino นะคะ แต่ก็ไม่ได้เขียนว่าเป็นไวน์นะ นี่ไวน์ลำลึกวังสุดหลอน ไวน์แอปเปิล ไวน์องุ่น มีน้ำอ้อยด้วยฮะ กาแฟไข่เวียดนาม <laughs> เอ้ยเก๋นะ เก๋เก๋ เพราะว่าจริงๆกาแฟไข่เวียดนามก็มีจริงๆนะคะ มีเหล้าปั่นผลไม้ ชาไทยเย็นก็มี อ่ามีไวน์สตรอเบอรี่ ไวน์มันฝรั่งนะคะ มีไวน์อะไรอีกบ้าง มีแค่นี้นะคะ อ่ะ งั้นเราเอาลองไวน์มันฝรั่งละกัน อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ซิมเราก็ขนขาขนแขนอุยเหลือเกิน
Schwabe.
Baragaba.
Thark.
ดีมก็ไม่ได้
Hampe Anu.
ปิดระบบการเปิดขนยาวอ่ะนะคะ
Squamic Quaz. Flavara Zimre. Chari.
โอเค ได้แล้ว
Naya Floof. Monafej Shusha.
อร่อยไหม เป็นยังไงบ้าง
Rafobi.
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
Sacranorio Banza. Oi Beam. Simona Sarah. Oh. Varpas Anoi Flarib.
โอเคนะคะ ก็ซิมดื่มไวน์เนี่ยเราจะเห็นว่ามี moodlet อ่า มีความสุขมานะคะ Pleasant Nectar Feeling นะคะ สกายล่าก็ถึงความรื่นรมย์ของไวน์ดังกล่าวได้ ก็คือน่าจะ happy น่าจะประทับใจนั่นแหละนะ ก็เราสามารถมาสั่งไวน์ดื่มไวน์ได้นะคะ ที่บาร์แบบนี้
Capri, Meshka,
มาพูดคุยพบปะนะคะ
Craney, Bipson.
กับนักขี่หรือว่า
Dips Wabitabe.
คน ทำงานฟาร์มก็ได้นะคะ
Thar Fennec. Sabadin.
มีบาร์แล้วก็มีไนท์คลับนะคะ แต่ว่าเรามาตอนกลางวันเนาะ เพราะว่าเราต้องการจะรีวิวนะคะ ให้เห็นบรรยากาศภายในจริงๆกลางคืนก็รีวิวได้แหละ แต่ว่ามันมากลางวันแล้วไง พื้นที่ตรงไนท์คลับนะคะ ก็จะมีเอ่อนี่เราสามารถย่างนู่นย่างนี่จุดฟงจุดไฟนะคะ แก้หนาวได้เวลากลางคืน ล้อมวงกันเล่าเรื่องอะไรสนุกสนุกนะคะ ก็มโนได้หมดแหละ ชีวิตแบบชาวบ้านชาวสวนนะคะ มีพื้นที่โซนข้างนอกที่สามารถปิ้งย่างได้ ภายในนะคะจะเป็นแบบนี้เลย ไนท์คลับของเรา ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เหมือนกระดานสำหรับเต้นนะคะ ซิมสามารถเต้นคาวบอยได้ เพราะว่าที่ไนท์คลับนี้เขาก็จะเปิดเพลงอยู่แล้ว อยู่ไหนนะ ลำโพงลำโพงของเขา นี่นะคะ ลำโพงอยู่บริเวณนี้มุมร้านเลย แล้วซิมก็นี่นะคะ สามารถมาเต้นคาวบอยตรงนี้ได้อะ เดี๋ยวลองเต้นดู เต้นแบบนี้นะคะ เต้นคาวบอย ซึ่งเป็นท่าเต้นเฉพาะของอ่าภาคเสริม Horse Ranch เลยนะคะ แล้วก็จะมีเพลงแบบ เอ่อ เพลงฟาร์มสัตว์แล้วก็เพลงสไตล์คาวบอยนี่แหละนะคะ ก็ส่งก็เป็นไนท์คลับนะ เออ ให้ซิมสามารถมาเต้นได้นะคะ ชั้นบนนะคะ จะเป็นพื้นที่เนี่ยที่เก็บ เอ่อ ลังของไวน์นะคะ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ มีถังวงถังไวน์ ข้างบนนั่งไม่ได้นะคะ อ่ะ ก็นี่ก็นั่งได้อยู่เนี่ย นั่งได้ นั่งได้ ขอถอนคำพูด ข้างบนมีเก้าอี้นะคะ นั่งได้ แต่ก็คือนั่งเฉยๆ ดูไม่ได้เป็นพื้นที่สำหรับแบบว่ามาทานข้าวหรือดื่มไวน์อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็มาถึง เอ่อ ห้วยฮ่อม้ากันแล้วนะคะ จะเห็นว่าห้วยฮ่อม้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภูเขาหินทรายดูแห้งแล้งมากๆ ดูเป็น feel แบบตะวันตกของทางฝั่งอเมริกามากๆเลยนะคะ เอ่อ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นสะพานขนาดใหญ่นะคะ ข้ามแม่น้ำที่มีความสูงด้วยนะ แต่เราจะเห็นว่าในแผนที่อะค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ที่ซิมสามารถ เอ่อ เอาน้องๆมา train ได้นะคะ เนี่ย จะเห็นว่ายังมีที่นั่งเล่นนะคะ ห้องน้ำเนาะ มี เอ่อ ถังให้ม้ามาฝึกอ้อมถังได้ ตรงนี้จะสวยมากๆ คือถ้าพาม้ามาขี่ชมวิวตรงนี้นะคะ คือแบบสวยจับจิตจับใจเลย ถ้าเป็นในส่วนของแผนที่อ่ะ คือสิบสิบเลยนะ เพราะว่า เอ่อ ชอบการดีไซน์นะคะ การตกแต่งแผนที่พื้นที่ที่เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็พื้นที่ขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ ห้าสิบคูณห้าสิบ เนี่ยก็จะมีบ่อน้ำให้ด้วยนะคะ ซิมสามารถลงเล่นน้ำได้ มีบ้านพักนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นพื้นที่สำหรับเทรนม้าได้ นี่มีคอกม้านะคะ ที่นงที่นอนอะไรให้ด้วยเวลาเราพาม้ามาเดินเล่นนะคะ ก็เติมหญ้าให้อาหารให้ม้าพักผ่อนตรง อ่ะ ตรง ตรงนี้ได้เลยนะคะ ดิรู้สึกว่าห้วยฮ่อม้าเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะมี อ่า ความเป็นภูเขาหินปูน แต่ก็ยังแซมๆด้วยต้นไม้ แล้วก็ธรรมชาติจาก อ่า น้ำตกลำธารนะคะ ที่สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ อ้าว นี่สายรุ้งนะคะ สายรุ้ง <laughs> อยู่ดีก็เจอสายรุ้ง โห สวยมากทุกคน นี่ เห็นไหม เป็นน้ำตกนะคะ มีหลายชั้นมากๆ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เล่นน้ำขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ดิมลองเข้ามาซูมดูใกล้ๆนะคะ เป็นพื้นที่เล่นน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีความเป็นหมอกๆจากการที่น้ำตกเนี่ย เขา เขาตกลงมากระทบกับสายน้ำนะคะ น้ำใสแจ๋วแล้วก็ดูแบบธรรมชาติมากๆ ซิมสามารถที่จะลงเล่นน้ำว่ายน้ำอะไรได้หมดเลยนะคะ มีพื้นที่ธรรมชาติมากนะคะ สายน้ำแม่น้ำคดเคี้ยวแล้วก็ มีแม่น้ำน้ำตกค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าเอ่อทุกคนจะเห็นมีหลุมศพใช่ไหม มีหลุมศพที่อ่าสลักเป็นรูปม้าเอาไว้ แล้วก็บอกว่า unknown horse นะคะ ก็คือไม่รู้ว่าเป็นม้าอะไรอ่ะนะคะ ที่เขาบอกว่ามีอ่า Dread Horse Cavern นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่โซนเนี้ย มันเหมือนแบบเป็น Easter egg อะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าสะพานมันขาดเนี่ยทุกคน เห็นไหมว่าสะพานขาดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถข้ามไปได้ แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตอนกลางคืนเนี่ย บริเวณตรงนี้น่ะนะคะ จะมีวิญญาณของม้าลึกลับออกมาค่ะทุกคน ก็คือสามารถที่จะมาดูได้เวลาน่าจะกลางคืนแหละ ซึ่งถึงจะข้ามไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าบริเวณเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยตั้งแต่ทางเดินตรงนี้ไปนะคะ ซิมสามารถเดินมาได้ ซึ่งก็จะอยู่หลังบ้านของลุงกูสแมนนะคะ เนื่องจากว่าเหมือนมันจะมีถ้ำนะคะ ที่เขาใช้คำว่า Dress Hot อ่า Cavern นะคะ ก็จะเป็นถ้ำเห็นไหม จะเป็นถ้ำนะคะที่ซิมสามารถมาสำรวจหรือมาผจญภัยได้ แต่ก็จะเข้าไปใน Rabbit Hole นะคะ แล้วก็จะมีคำสั่งให้ซิมเลือกสถานการณ์ต่างๆด้วย ที่ตลกก็คือซิมอะค่ะจะถูกเปลี่ยนเป็นชุดแบบบิกินี่ชุดว่ายน้ำอัตโนมัติเลย เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ซิมจะต้องเดินไปนะคะ มันจะมีพื้นที่ที่ต้องเอ่อเดินผ่านน้ำด้วยพอซิมจะต้องเอ่อเดินผ่านน้ำเขาก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นชุดบิกินี่อัตโนมัติ ซึ่งดิมไม่แนะนำให้มาผจญภัยในตอนหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าซิมอาจจะตายได้เนื่องจากว่าระยะทางในการเดินเห็นไหม คือมันเดินไกลมาก เรานะคะก็จะเข้าไปแบบนี้เลยทุกคน แล้วเราก็รออยู่หน้าถ้ำนะคะ เราดูว่าจะมี pop-up เอ่อแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาให้เราได้เล่นบ้างนะ นี่นะคะเลเวลหนึ่ง Two Stepping Giant Spider แล้วเจอกับแมงมุมยักษ์ ก็คือเจอแมงมุมนะคะ อ่านคร่าวๆเขาก็บอกว่าพอเดินพ้นประตูไปก็เจอแมงมุมเลยนะคะ เป็นแมงมุมยักษ์ด้วย แล้วก็มันมีแปดขา เอ้ยแต่ว่าขาของมันสวมใส่ Orange Tennis Shoes ใส่รองเท้าเทนนิสสีส้ม แล้วก็ประมาณว่าเออมันกำลังเต้นอยู่นะคะเนี่ย แล้วมันก็ท้านะคะ Dance Challenge has been issued นะคะ ก็คือท้าว่าเออเราจะเต้นหรือเปล่า มันออกคำสั่งท้าเรานะคะ ตอนนี้ Spider เนี่ยมีค่า เอช พี คือเลือดอยู่ แปด นะคะ ส่วนซิมเราเนี่ยมีเลือดอยู่ สามสิบ แล้วเราเพิ่งสำรวจถ้ำไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือยังไม่ได้สำรวจเลย เราสามารถเลือกได้นะคะ เราจะโจมตีนะคะ offense หรือว่าเราจะ defense ก็คือป้องกันนะคะ ซึ่งมันก็จะมีผลต่ออ่า damage นะคะที่เราจะโจมตีแล้วก็เลือดของเราด้วยนะคะ อ่ะเขาท้ามาขนาดนี้เราก็ลองเลือกที่จะโจมตีดู นี่นะคะสกายล่าเอาชนะสิ่งมีชีวิตนั้นได้แล้ว เหมือนจะมีของ drop ออกมาด้วยนะคะอ่ะมีของ drop จริงๆด้วยนะ ความคืบหน้าถ้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ดอกไม้และผลไม้เพื่อการเกษตรหนึ่งอันคุ้มไหมเนี่ย รอบนี้เราเจอกับหมีนะคะ ทุกคนยังคงอยู่ในเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะคะ strong ก็คือเขาบอกว่าเอ่อพอเดินนะคะ ในความมืดเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เหมือนแบบได้ยินเสียงคำรามเนี่ยนะคะ แล้วก็เอ่อไปเจอกับแมมมอสเหรอ แมมมอสแล้วก็หมีนะคะ ที่แบบยืนจังก้าอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อมันท้าทายนะคะ ให้ arm versus ตะลุมบอลกันไหม เออ สู้กันอะไรประมาณนั้นแหละนะคะ โหหมีเลยนะ เราลองเลือก defense แล้วกันนะคะ สกายล่าพ่ายแพ้สิ่งมีชีวิตนั้นถูกไล่ออกจากถ้ำเอาซิมเราออกมาแล้ว สู้ไม่ชนะ โห ตอนนี้ซิมเรามีอาการมึนงงนะคะ นี่เลย เขาบอกว่า The Great Dead Horse Escape นะสกายล่ากล้าพิชิต Dead Horse Cavern และมีชีวิตรอดออกมาขานตำนานได้ แต่ก็แพ้ไม่ชนะหมีคือเราเลือกปกป้องเนาะเพราะว่า เออเรากลัวซิมจะสู้ไม่ไหวนะคะ แต่ก็แพ้อยู่ดี ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะมีอะไรให้เล่น อ่า นิดหน่อยนะคะ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ว้าวอะไรนะคะสำหรับ อ่า Dead Horse Cavern เนี่ย แต่ที่ให้คะแนนก็คือรู้สึกว่าแผนที่มันสวยแค่นั้นแหละ เวลามาชมวิวขี่ม้าชมเมืองนะคะ ก็น่าจะบรรยากาศดี นี่นะคะ เราเรียกคาสเซนด้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นขี่นะคะ แล้วก็เอ่อจะพาไปดูการเที่ยวเล่นอ้าวจะเป็นอย่างนี้ โอ้โหคาสเซนด้าไปที่ไหนก็ขี้แตกตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราจะขี่ออกไปแบบพลังเหลือล้นนะคะ เราจะได้ขี่ไปดูวิวกันบ้างนะคะ ว่าอ่าถ้าเป็นในส่วนของห้วยห้อม้าเนี่ย เส้นทางการชมธรรมชาติมีเส้นทางไหนบ้าง ม้าของเรานะคะ ก็จะวิ่งไปตามเส้นทางทางเดินปกตินี่แหละนะคะ ก็จะผ่านสถานที่ต่างๆ สามารถแวะพงแวะพักเทรนมาได้ นี่ก็จะเป็น เอ็น พี ซี เดินมา อันนี้ลูกเสือปะเนี่ย เจอลูกเสือ เจอ เจอลูก ลูกเสือบ้างประปราย อืม ตรงนี้เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีความชอุ่มชุ่มชื้นมากขึ้น เอาเดินมาแค่นี้เอง ไม่ได้ทำอะไรต่อ แต่ซิมเรา happy มากนะ พอพอพาม้ามาขี่เล่นนะคะ พอคุณขี่ม้าเก่งได้เท่าสกายล่าแล้วทีนี้คุณก็จะอยากขี่เพื่อกระตุ้นอะดรีนาลีนอยู่เรื่อยไปนะคะ บวกความมั่นใจด้วย มีข้ามสะพานนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มแบบมีต้นไม้มากขึ้นเหมือนกันแฮะ เฮ้ยเหมือนจะมีหิ่งห้อยด้วยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ม้าของเราก็จะเอ่อขี่ไปตามเส้นทางต่างๆเนาะ ส่วนตัวแล้วชอบห้วยห้อม้าในความแบบเป็นธรรมชาติของเขาเป็นพิเศษนะคะ นี่ แล้วเวลาเราเริ่มต้นขี่ม้าจากที่ไหน เวลาครบเขาเรียกว่าโปรแกรมของเขาเขาก็จะไปส่งเราที่เดิมเดี๋ยวเราลงจากม้าก่อนละกันนะคะ เพราะเราไม่อยากจะไปถ้ำตรงนั้นละโอเคนะคะ โดยภาพรวมในแต่ละโซนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าค่ะ